ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัทเอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ยกขยี้สุขีช่อง
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไป
สวัสดีครับอยู่กับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะครับกับรายการยกโขยงยกขยี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าฉนอมเฮ้ยท่าฉลอมนั่นเองนะครับจังหวัดสมุทรสาครหรือว่ามหาชัยนะครับผมเจอกับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับแน่นอนนะครับจะต้องมีอาหารอร่อยมาแนะนำและวันนี้ผมจะพาไปกินของเด็ดๆกันเลยครับว่าแต่ว่าที่นี่นะครับขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลขึ้นชื่อเรื่องของสดๆผมจะพาไปเลือกซื้อวัตถุดิบฝั่งมหาชัยไปซื้อวัตถุดิบกันเลยครับไปเลย เร็วเร็วเร็วโอ้โห ด้านนี้คืออะไรครับ
อ่าเป็นสะโพกเป็ดเป็นขาเป็ดเอาเอามา confit ครับ confit ในที่นี้เหมือนหมายถึงว่าต้มด้วยน้ำมันครับแต่อันเนี้ยเราจะเอามาเข้าเครื่องซูวีอัดสูญญากาศแล้วหย่อนลงไปในน้ำอุณหภูมิหกสิบห้าองศาสองชั่วโมงครึ่ง
แต่วันนี้ผมจะทำเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็ม โอ้โห
ของดีของสมุทรสาครนะคะ อยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวสมุทรสาครเยอะๆเพราะมีของดี่ที่ทุกคนบางบางคนอาจจะยังไม่รู้
นี พริ้วมากเลย
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมสายันเอ๊ะอย่างที่ผมสัญญาไว้ว่าจะพามากินของอร่อยๆผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ The White Oven ครับอืมอาหารน่ารับประทานทุกเมนูเลยครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟป้อง
ครับผม
อ่ะมาหาเชฟป้องได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าเมนูของเขาแต่ละเมนูเนี่ยรังสรรค์มาอย่างดี ด้านนี้คืออะไรครับ
อ่าเป็นสะโพกเป็ดเป็นขาเป็ดเอาเอามา confit ครับ confit ในที่นี้เหมือนหมายถึงว่าต้มด้วยน้ำมันครับ ในอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยเราจะเอามาซูวีก่อนครับเข้าเครื่องซูวีอัดสูญญากาศแล้วหย่อนลงไปในน้ำอุณหภูมิหกสิบห้าองศาสองชั่วโมงครึ่งแล้วถึงจะเอามาต้มในน้ำมันอีกชั่วโมงหนึ่งครับ
โอ้โห
ใช่เพื่อให้เปลือก
ยากมากเมนู
อันนี้คือเป็นวิธีของเราเองที่รังสรรค์เพราะว่าอยากจะให้อาหารจานนี้มันนุ่มนวลนะครับเวลาทานเข้าไปเพราะว่า
ครับ ครับ
duck confit จริงๆแล้วดั้งเดิมของฝรั่งเศสมันจะกรอบครับ
อ๋อเหรอครับ
คือคือเขาจะเอาไปทอดอีกทีหนึ่งให้มันข้างนอกมันจะแข็งๆหน่อยแต่ผมว่ามัน
ไม่ต้อง
มัน
ไม่ต้องไปทอด
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับดูสิครับสวยงามมากแล้วด้านข้างนี่เครื่องเคียงคืออะไรบ้างครับ
คือมันบดครับแล้วมีเห็ดผัดมีแครอทที่เอามา
ครับ
turn
ครับ
แล้วก็มีอ่าดอกกะหล่ำดอกเล็กครับ
ถือว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนะครับฟังแล้วดูยากมากนะครับแต่ว่านี่คือการพิถีพิถันรังสรรค์เมนูเพื่อมาให้คุณผู้ชมได้ลองชิมกันอ่า
signature ครับ
ถัดไปครับ
เป็นพิซซ่าต้มยำกุ้งครับ ก็เป็น แป้งที่เราทำเองครับแป้ง homemade ทำเองแล้วก็มีกุ้ง กุ้งแชบ๊วยครับผมมาผัดกับซอสต้มยำ
คือที่นี่ต้องชูโรงเรื่องซีฟู้ดอยู่แล้วนะครับก็เป็นต้มยำ
ครับ
กุ้งก็คือเป็นพิซซ่าต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งครับ
นะครับ ถัดมาครับ
อันนี้เป็นสะโพกไก่เป็นสะโพกไก่เอามา wrap ครับอันนี้เป็นไส้ผักโขมครับเอามาผัดใส่เบคอนใส่
ไส้
แครอทครับ
โห
แล้วก็ sun-dried มะ sun-dried tomato ครับมะเขือเทศ
มะเขือเทศอบแห้งนะครับ
ใช่ทานกับน้ำ อ่าเกวี่เป็นเกวี่ไก่ครับ
ดำๆเนี่ยฮะ
ดำๆนี่เป็น balsamic sauce ครับ
ชื่อเมนูอ่ะ
ชื่อสะโพกไก่พันเบคอนครับ
ชื่อเขาดูง่ายแต่ว่าโอ้โห
ดูง่ายครับ อันนี้ก็เข้าเครื่องซูวีเหมือนกันครับ
ยากกระบวนการ
เอาไป sear ให้ เบคอนกรอบอะครับแล้วก็เอามาซูวีในถังน้ำ แล้ว wrap ด้วยสุญญากาศและซูวีอันนี้หกสิบห้าองศาสองชั่วโมงครับ
โอ้โหเป็นไงครับกระบวนการกรรมวิธีการผลิตเมนูเนี่ย
เราต้องการให้เนื้อไก่เขายังฉ่ำอยู่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอบเลยอย่างเงี้ยครับน้ำไก่ใช่จะแห้งครับ
ไม่ธรรมดา อืม แห้ง ครับ
ครับ
อย่าบอกใครเชียวอ่ะมาอีกแล้วครับนี่อะไรครับเนี่ย
ช็อกโกแลต magnet ครับ
ช็อกโกแลต magnet นะครับ
ครับอันนี้ข้างในจะเป็นเป็นมูสช็อกโกแลตครับแล้วก็จะมีชั้นเค้กบางๆตรงกลางครับ
อืม
อันนี้จะออกขมนิดนึงสำหรับ คุณผู้ชายนี่เหมาะมากครับ
เป็นช็อกโกแลตแบบ
dark เลยครับ
dark chocolate นะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาไหนก็ดีนี่ดีกว่า
เริ่มอันนี้ก่อนนะครับ
นะครับ ชื่อเมนูว่าอะไรนะพี่
สะโพกไก่พันเบคอนครับ
สะโพกไก่พันเบคอนนะครับ นี่ครับรังสรรค์โดยเชฟป้องนะครับ คุณผู้ชมครับผมแนะนำนะครับมาที่นี่เลยมาเช็คอินได้เลยนะครับร้านเขาสวยมากมีสถานที่จัดให้แบบคุณลูกค้าได้ถ่ายรูปกันเช็คอินนี่แจ่มๆเช็คอินกันแบบแจ่มๆเลยนะครับนี่ครับ
ครับ
แจ่มมากเลยตอนแรกคิดว่าผักขมมันจะดูแบบ มันจะแฉะๆเลี่ยนๆหน่อยไม่เลยครับมันมันมันตัดกับ
ครับ แต่ไม่
เบคอนแล้วก็มี เบคอนน่ะมันแห้งแต่พอมาเจอไก่มันมีความฉ่ำ ดีมาถึงเจ้าพิซซ่ากันบ้างดีกว่านะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เอาพริกก่อนพริกออกก่อนเดี๋ยวเผ็ด ต้มยำชัดๆขนาดมันเจอชีสแบบเคลือบมาอยู่กลิ่นต้มยำคือแบบทะลุออกมาเลย
ใช่ครับ
อืม อืม อันนี้คือทะลุไปเลยอ่ะ
อร่อย
ต้มยำเลยมาในรูปแบบของพิซซ่า ทีเด็ดเลย มาต้องสั่งให้ได้เลยทีเด็ดมากเลยเอากลับบ้าน
ครับ
<laughs> นี่ครับมาถึงขาเป็ดกันบ้างครับมาครับขาเป็ดครับ กระบวนการทำเป็นไงนะพี่
เอ่ออันนี้ขาเป็ดน่ะผมจะหมักทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงก่อนครับหมักกับเครื่องเทศครับแล้วก็ จะนำมาซูวีในอุณหภูมิหกสิบห้าองศาสองชั่วโมงครึ่งครับ หลังจากนั้นก็จะเอาไป confit ในน้ำมันนะครับ confit ในน้ำมันอุณหภูมิเจ็ดสิบหนึ่งชั่วโมง
คือสะโพกมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
น่องมันนะ
ครับ
เป็นน้ำซอสอะไรนะ
ซอสอ่า ซอสทับทิมครับ
ซอสทับทิมนะครับนี่ครับ
เป็นไงครับ
แจ่มมากครับ แจ่มมาก อะไรเนี่ยทุกเมนูเลย นี่ครับ เนี่ยเนื้อคือยังแบบ มีความฉ่ำความอะไรอยู่เลยอ่ะไม่ไม่ได้แห้งสุกจนแบบจนเกินไปอ่ะ เนื้อก็ดี หอมความเป็นเป็ดของเขาอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้เจอกับหนังด้วยก็
ครับ
อร่อยมากนะครับผมอ่ะ ฝากร้านหน่อยดีกว่าครับเชฟป้องครับ
อ่าร้าน The White Oven นะครับอยู่มหาชัยสมุทรสาครครับซอยอ่าเทศบาลแปดมหาชัยครับผม
ครับผมก็เข้าไปใน Google หรือว่าทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับก็พิมพ์ไปเลยชื่อร้าน
ครับ The White Oven ครับ
The White Oven นะครับผมยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณเชฟป้องมากๆนะครับขอบคุณร้าน The White Oven ด้วยนะครับและผมขอตัวไปเดินช้อปปิ้งก่อน
ครับผม
อยากได้อาหารทะเลสดๆนะครับไปทำเมนูเดี๋ยวไม่รู้ว่าทำเมนูอะไร
ครับ
ติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะครับเราจะมาเลือกซื้อวัตถุดิบกันและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของตลาดเออ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
กูรูเรื่องอาหารทะเล
กูรู้เรื่องอาหารทะเลครับสวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตูนครับวันนี้เราจะรังสรรค์เมนูอะไรดีพี่
เอ่อ ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เฮ้ยปลาหมึกผัดไข่เค็มหรือว่าไข่เค็มผัดปลาหมึก
เอา คู่กันเลย
<laughs> ผสมผสานกัน
ใช่
พี่โอ๊ตครับขอถามสักนิดนึงนะฮะโอ้ใส่เสื้ออะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับ อ๋อใส่เสื้อบริษัทครับคือบริษัทผมเอง
นั่นก็คือ
ซิลิคูนซีฟู้ด
ซิลิกุลฟรีฟู้ดนะครับนี่ทำอะไรบ้างพี่
ครับ ก็คือเป็น คนเลือกสินค้าอาหารทะเลเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเซียนพระ
โอ้
อ่าก็คือวัตถุดิบมีปุ๊บแต่จะดูว่าสดไม่สดเราเป็นคนการันตีให้
ว้าวคุณผู้ชมครับได้เห็นชื่อนี้แล้วนะครับซิลิกุลซีฟู้ดเนี่ยถือว่าอาหารเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอน
อ่า ใช่ครับผม
อ่านะครับผม
รับประกันให้เลยเหมือนกับการที่เราไปซื้อของสินค้าเราไม่มั่นใจว่าดีไม่ดี
ครับ
เราการันตีว่าดี
โอ้โหฟันทอง
ชับชับ
ฟันทิ้งฮะ
เฮ้ยไม่ใช
<laughs> และวันนี้คือเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มเราจะเลือกวัตถุดิบยังไงดีฮะ
่ ครับ อ่าก็ผักสิพี่
ผัก
ผักก่อน
ปลาหมึกมีแล้ว
ปลาหมึกมีเดินแถวนี้ก็เยอะแยะ
โอ้ยเซียนของจริง
อ่า
อ่า
ไปไปดู
เลือกผักเลย
พี่เลือกเลย
ทำไมมาร้านนี้บ่อยจังอะ
แม่ค้าสวยเนี่ย
ผมจองแล้ว
ไม่เดี๋ยววันนี้เราเลือกสองอย่างผัก
สองอย่าง
นะให้พี่ตูนเลือกพี่ตูน
อ่ะ
เลือกเด้เลือกวันนี้มีอะไรบ้างสินค้า เอาอะไรดี
นี่เลย หลักๆที่ต้องใช้ขึ้นช่ายหรือผักชีใบใหญ่นี่
อะไรอีกเมื่อกี้
แล้วก็
มีอะไรนะเป็นเบ็ดหลักๆ
หอมใหญ่หอมใหญ่ที่เรามาใช้
เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ ฮะ ลูกหมี
ลูกหยี
ลูกหยีลูกหยี
อ่ะใส่ถุงใส่ถุงนี่ด้วย
คุณลูกหยีนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาตลาดมหาชัยแวะมาซื้อผักร้านนี้ได้เลย
ได้ครับเท่าไหร่ครับทั้งหมด
ยี่สิบบาทนะครับ
ลอตเตอรี่เมื่อกี้ไม่ให้ไปอ่ะ
เอาเราแต่โอ้ยเรื่องของผม กะรวยคนเดียวเลย
<laughs> ติดไว้ก่อนนะ
เคเคไว้ก่อนนะ
นะ อะไรนะ
อ่า
ได้ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
<laughs>
โอเค
สวัสดีครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหมึก
หมึก
หมึก เพื่อไปผัดไข่เค็ม
ไปลุย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสาย
เอานี้ดูปลาหมึก
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรา
ปลาหมึกสดๆที่นี่เลย
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องลง
เอาสัก คนเดียวตัวเดียวพอมั้ง
คนเดียว
เปลืองเปลืองนะ
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการที่
นี่ถ้ากินสามกระเพาะนี่ก็ไม่พอแล้วล่ะ
คือสมุทรสาครนะอร่อยที่สุดแล้วน้องเอ๋ย
อ่า อ่า
เอ
เนี่ย
อแม่บอกปลาหมึก
สมุทรสาครเนี่ยอะไรจะ ร่อยเท่าหมึกนี่
อ่าที่สุดแล้วสดๆเลย
ค่ะ
แม่ครับโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางมีหมดเลย
ค่ะมีหมดเลยค่ะ
ปลาหมึกแต่ละประเภทเนี่ยเหมาะกับทำเมนูอะไรอย่างอย่างตัวใหญ่เนี่ยครับ
ตัวใหญ่นี้ก็นึ่งมะนาวผัดพริกเผาไข่เค็ม เอาไปผัดฉ่า
โห
ต้มยำหลายๆอย่าง
ตัวใหญ่นี่
ใช่ค่ะเพราะเนื้อมันหนา
เนาะ เนื้อมันหนา
แล้วเนื้อหนาเด้งเลยอ่ะ
เด้งๆเลยนะหั่นเป็นแว่นแว่นแว่นนะ
สักสามตัวนะ
ได้ค่ะ
สามตัวโอ้สามตัวโลแล้วมั้งน่ะ
อืมน่าจะได้
สี่ตัวโล
แล้วเล็กๆก็ได้ครับเอาไปทำอะไรเอาทำอะไรดี
เล็กๆนี่ก็ เอาไปทำหมึกยัดไส้
อ๋อ
ไปต้มหวานเอาไปทำหมึกน้ำด
ครับเออหมึกต้มหวานนะ
อืม
ำ
แต่วันนี้ผมจะทำเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ได้หลายอย่าง มาก
ใช้อันไหน
ก็ชอบกินอันนี้เลยค่ะ
อันนี้ไหม โอ้โห หูย
สด
อืมดู
ปลาลักกักเลยปลาหมึกกับแม่ค้าไหนสวยกว่ากัน
ยังไง
หมึกสวยกว่าค่ะ
อ้าวแล้วแม่ค้า
แม่
ค่ะ
แม่โชว์นี้แม่โชว์กล้องนี้โอ้โห
ของดีของสมุทรสาครนะคะอยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวสมุทรสาครเยอะๆเพราะมีของดี่ที่ทุกคนบางบางคนอาจจะยังไม่รู้
นี
โอ้นี่ไม่ต้องเขียนบทให้เลยนะ
โอ้โหนี่พริ้วมากเลย พริ้วมากเลยแม่ชักเลยนี่กี่โล
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไป
โลกว่า โลฮะ
อ่าโลสอง
ให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสาม
โลสอง อ่า อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับชั่งมาหนึ่งกิโลสองขีดนะครับนี่คือวัตถุดิบปลาหมึกสดๆจากตลาดมหาชัย
ใช่ครับ
แต่คุณแม่ครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้มาซื้อปลาหมึกผมจะซื้อปลาสลิด
ได้เลยค่ะ
เอาคืนไปเลย เอาปลาสลิดโลนึง
ได้เลย
โอ้ยล้อเล่น ซื้อปลาหมึกนะครับ
ได้ไม่เป็นไร
หยอกเล่นนะแม่นะ
ค่ะ
คุณแม่ครับนี่ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวจ่ายสตางค์กันนะครับอ่าพร้อมแล้วไปทำกันเลย
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
กลับเข้าสู่ช่วงชิมขมงชงเฉง ท้องร้องกันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
และตอนนี้นะครับเราก็เตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่า
หมึก
ผัดไข่เค็ม
นี่
ปลาหมึกผัดไข่เค็มนั่นเองนะครับอยู่กับเชฟเนตร
ครับ
อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภัตตาคารท่าเรือ
ครับ
เป็นภัตตาคารชื่อดังนะครับอยู่บริเวณท่าเรือของมหาชัย
ใช่ก็คือฝั่งนี้มหาชัยฝั่งนู้นท่าฉลอม
ท่าฉลอม
ใช่ครับ
หรือมาจากฝั่งนู้นก็ได้หรือจะข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นก็ได้
ได้หมด
แต่ขอให้มากินที่นี่ก็แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับอาหารทะเลเนี่ยสดอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
เอาเลย
เมนูที่เด็ดนะครับนั่นก็คือปลาหมึกผัดไข่เค็มวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับพี่
เรามีปลาหมึกครับสดๆของเรา
ปลาหมึกที่เราไปจัดมา
ใช่ครับครับ
นะครับแล้วมีอะไรพี่
เครื่องปรุงของเรา
กระเทียม
กระเทียมครับเหมือนเดิมกระเทียมไทย
แหมกระเทียมไทยจะหอมกว่ากระเทียมพวกกระเทียมจีนแล้วเครื่องปรุงมีอะไรบ้างฮะ
จะมีพวกรสดีครับน้ำตาลน้ำมันหอยมิกกี้
นี
ขาดไม่ได้คือไข่เค็มกับไข่แดงครับ
่ ไข่เค็มนี่แล้วก็ที่สำคัญนี่ มีนมหนองโพด้วย
ครับ
นะครับนอกจากนมหนองโพเนี่ยนอกจากจะนำไปดื่มแล้วนำมาปรุงใส่อาหารได้ด้วย
ได้ได้หมด
ใช่ครับได้ครับ
รับรองมี
อเนกประสงค์
มีประโยชน์อย่างแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับเชฟเนต
ครับ
เอาแล้วรอบนี้ครับใช้กระบวยครับ
โอ้โห
เอามาตักน้ำมันแล้วก็วางไว้
<laughs>
เป็นเชฟที่ สไตล์แบบสุขุม
อ่าเงียบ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 
อ่าสุขุม บางที่ไปคงคังคงคังคงคัง
เวลา เวลาลูกค้าเยอะๆนะนิ่งเลยนะคนนี้
นิ่งเลยเหรอ
ก็คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ <laughs>
เอาละครับเดินลงด้วยหมึกเลยครับ
เอาใส่หมึกเลยอะพี่อ่านี่สไตล์ของเขาคือต้องใส่วัตถุดิบลงไปให้มันเจอกับกระเทียม
ครับ
ให้มันได้ความหอม
รสชาติมันได้เข้าเนื้อ
โอ้โหดูดูเนื้อเนี่ยดู
เป็นไงเด้งเด้งเลย
หนังหนังเนื้อหนา
นี่พอสะดุ้งสะดุ้งพอ
แหมรถไฟแล้ว
ที่เราจะปรุงเลยนะครับ
อ๋อรถไฟนี่
อืม
รสดีนะครับ
ใส่รสดีลงไปแล้วครับ ปรุงรสไปแล้วแต่ตามสไตล์ของเชฟ
ตา
ใช่ครับ
นะครับแต่วัตถุดิบที่นี่แบบโอ้โห หนวดนี่เด้งเด้งเด้งอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ก็ได้รับการคัดสรรจากผมเองนั่นแหละ สิริกุลซีฟู้ด
ก การันตีซีกุลซีฟู้ด
ใช่ครับเราดูวัตถุดิบ เรื่องอาหารทั้งหมดให้กับท่าเรือแล้วก็ร้านอาหารชั้นนำที่อยู่ในกรุงเทพและ ประเทศไทยด้วย
เราจัดส่งให้เลย
ได้ครับ ก็แม่หมึกเนี้ยไม่ใช่ว่ามีหมึก ผัดไข่เค็มสุกเนี้ยเรายังมีหมึกซาชิมิให้ด้วยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เป็นเป็นหมึกเราทำโดยนวัตกรรมของเราเองที่จังหวัดกระบี่
ครับ ครับ อ่าไข่เค็มครับ
แดงครับ
อืม
อืมเนี่ย
ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยอะไรเนี่ย
นมครับ
นมหนองโพครับ
อ่า
อร่อยดีมีประโยชน์
ครับผมผมขอได้ไหม
ทีเด็ดเอาโอ้โหเอาไปได้อยู่แล้วเมื่อกี้นี่ไปซื้อวัตถุดิบซื้อปูซื้อปลาหมึก
อืม
เราก็แจกให้ที่ตลาดให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เดี๋ยวผมขอผมอย่างละรสเลยนะ
เราจัดให้พี่
ขอบคุณครับ
อุ้ยโอ้โหบอกแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ
อืมหอมอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห เชฟนี่ทำ
ไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ
เชฟทำอะไรก็ดูน่ากินไปหมดเลย
ครับเรียบร้อยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยก
ว้าว
ยกกันไป
อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่คือเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็ม เอาละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวัตถุดิบนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยสดมากๆ
ครับ ครับ
แค่ดูแล้วแบบมันเต่งมากๆเลย
ใช่
ครับอ่ะถ้าอยากได้วัตถุดิบสดๆนะครับติดต่อได้ที่ไหนครับ
สิริคุณซีฟู้ดนะครับก็ พิมพ์เข้าไปเลยใน Facebook นะครับ S I R I K H U N
อ่าแล้วแล้วมีคนตอบไหมอ่ะ
สิริคุณ มี
สั่งได้เลยเหรอ
ผมนี่นะ
ปลาหมึกสั่งได้ไหม
ได้ครับ
ปุ๊กกุ้งสั่งได้ไหม
ได้ครับ
ปูสั่งได้ไหม
ได้ครับ
เก๋าเนี่ยเก๋า
ใครไม่เก๋าเราเก๋าอ๋อเป็นไง
เฮ้ยปลากงปลาเก๋ามีหมดเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะที่นี่ก็คือภัตตาคารท่าเรือ
ท่าเรือภัตตาคารครับ
นะครับใครสนใจนะครับแวะมาทานอาหารที่นี่ได้เลยกับภัตตาคารท่าเรือเมนูที่เด็ดของที่นี่ชื่อว่าเมนูอะไร
มีทั้งปูทะเล
อ่า
ผัด พริกเผา แล้วก็หมึกไข่เค็มแล้วก็เต่าเต้ยจักรพรรดิ
ครับ อ๋อ
แล้วก็น้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกไข่ปู
ปลาดุกทะเลผัดชา
โอ้โหเมนูเพียบเลย
ใช่ครับ
ถ้าอยากกินอาหารทะเลสดๆ
มาที่นี่ท่าเรือภัตตาคาร
เอาละครับต้องขอขอบคุณท่าเรือภัตตาคารด้วยนะครับผมขอบคุณพี่โอ๊ตครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ตูนนะครับและขอบคุณเชฟเดชครับ อ่ะคุณผู้ชมครับและสำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องติดตามกันด้วยนะครับกับรายการยกโขยงยกขยี้วันนี้ผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มไปก่อนสวัสดีคร
ครั
บ
ไปัชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
บ
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ